ยินดีต้อนรับสู่แหล่งธรรมชาติที่สวยงามแก่งกอกนะคะ สวยงามธรรมชาติสร้างนะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ได้สวยงามมากค่ะ เป็นหลุมเป็นบ่อ หลุมเป็นบ่อนะคะ มีน้ำไหลตลอดนะคะ แก่งกอกแห่งนี้มีมนต์เสน่ห์ให้หวนกลับคืนมาอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะที่ได้มา ธรรมชาติที่สวยงาม ที่อยากมาสัมผัสนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นสะพานข้ามนะคะ สะพานไม้นะคะ สะพานไม้ สะพานไม้นะคะ ข้ามไป สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอดงหลวง ตำบลกกตูมนะคะ คือแก่งกอกค่ะ ใกล้ๆกับกกอกนะคะ ลองมาเที่ยวกันนะคะ ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ